นิ้งเผยอาการเนื้องอกปลงกับชีวิตถ้าพรุ่งนี้ไม่ตื่นก็ไม่เป็นไร เป็นอีกหนึ่งสาวมากความสามารถที่ต่อสู้กับโรคร้ายในร่างกายนิ้งชัญญาแมคคลอรี่เธอมีผลงานมากมายไม่ว่าจะเป็นเคว้งเดอะสแตนดาร์ดรับบทน้ำ เด็กใหม่ Girl from Nowhere ซีซั่นสองรับบทยูริผลงานล่าสุดแสงกระสือสอง ล่าสุดเธอได้ให้สัมภาษณ์เรื่องสุขภาพหลังจากชีวิตหลังผ่าตัดเนื้องอกที่ก้านสมองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก่อน จะมาตรวจเจอเนื้องอกที่เต้านมระยะสามอีกครั้งเมื่อปีที่ผ่านมา งานนี้ก็ต้องอัปเดตอาการป่วยของเธอกันสักหน่อย โดยนิ้งเผยว่า หลังจากที่ผ่าตัดเนื้องอกที่ก้านสมองไปไม่นานก็เจอเนื้องอกที่หน้าอกอีกรอบแต่ตอนนี้ยังไม่โตเลยยังไม่ผ่าเธอเล่าได้สบายๆไม่ได้รู้สึกกังวลโดยกล่าวว่าไม่กลัวหากพรุ่งนี้จะไม่ตื่นขึ้นมาเพราะสิ่งที่อยู่ในร่างกายมันมีโอกาสเป็นแบบนั้นจริงๆคิดเพียงว่าหากยังตื่นขึ้นมาก็จะใช้ชีวิตให้ดีที่สุดเธอยังบอกอีกว่าไม่ได้มองว่าเป็นโรคเวรโรคกรรมถึงแม้จะเจอเนื้องอกในตำแหน่ง ที่อันตรายแต่ก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีที่เจอก่อนไม่ได้เจอตอนที่ตัวเองก่อ ลายเป็นอัมพาตไปแล้วเพราะเป็นเนื้องอกทำให้เธอได้เรียนรู้ชีวิตมากขึ้นปล่อยวางอะไรหลายๆอย่างได้ง่ายขึ้นเธอเคยเหนื่อยกับชีวิตมากจนไม่อยากอยู่บนโลกนี้แล้ว หากใช้โอกาสไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลยดีไหมแต่มีหลายคนบอกว่าเธอเห็นแก่ตัวเธอเลยไม่ขออะไรอีกแล้วแต่ตอนนี้ถ้ายังมีชีวิตอยู่ก็จะทำให้ดีที่สุดเธอแฮปปี้มากๆเพราะหากต้องใช้ชีวิตแบบกังวลตลอดเวลาก็จะไม่มีความสุข อีจันบันเทิงก็ขอเป็นกำลังใจให้สาวนิ้งต่อสู้กับอาการป่วยเธอไม่เพียงคิดบวก ให้กับชีวิตตัวเองแต่ยังมอบพลังบวกให้กับใครหลายๆคน